เราพูดคุยกันนะครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับจาก Classic Gold Futures สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับช่วงนี้ทาง Classic Gold ประเมินทิศทางทองคำยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะเรายังมองว่าราคาทองคำในช่วงนี้ก็น่าจะยังคง sideway ในกรอบ 1,170 เหรียญจนถึง 1,200 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ฮะ
แล้วก็ถือว่าประเด็นหลักในช่วงนี้เนี่ยสำหรับราคาทองคำก็จะเคลื่อนไหวทิศทางตรงข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์อย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้นะจะเห็นได้ว่าพอค่าเงิน US ดอลลาร์มีการอ่อนค่านะคะ
ครับ
ราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นไม่ได้แต่ว่าก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,192 เหรียญก่อนที่จะมีแรงขายแล้วก็ปรับตัวย่อลงมานะคะแล้วก็ณปัจจุบันก็เคลื่อนไหวบริเวณประมาณ 1,180 นะคะแล้วก็
อ่าฮะ
ยังแนะนำว่าสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้เนี่ยก็ให้เปิด short position บริเวณแนวต้านนะคะในบริเวณที่ 1,192 เหรียญ 1,200 เหรียญ US ดอลลาร์ก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านหลักบริเวณ 1,200 เหรียญนะคะถ้าราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านก็อาจจะเปิด
ครับ
short ออกมาได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีจุด stop loss บริเวณ 1,205 เหรียญถ้าทะลุบริเวณนั้นขึ้นไปนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าอาจจะ cut loss ออกมานะคะส่วนแนวรับของวันนะคะวันนี้เราให้ที่ระดับ 1,182 เหรียญแล้วก็ 1,175 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
อืมครับ
สำหรับนักลงทุนที่เปิด short ไว้นะคะก็ ถ้าราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะอาจจะปิดทำกำไรแต่ว่าแนวรับหลักๆก็ยังอยู่ที่บริเวณ 1,170 แล้วก็ low เดิมที่ทำไว้ 1,162 เหรียญบริเวณนั้นนะก็เป็น
ครับ
จุดที่สำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาซื้อสะสมนะคะก็อาจจะเข้ามาซื้อบริเวณนั้นได้นะก็ลุ้น rebound ได้แต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำหลุดบริเวณ 1,160 ก็ต้อง cut loss ออกมานะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้นะคะก็ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างค่ำคืนนี้ก็มีหลากหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในสัปดาห์ก็ต้องติดตามนะถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังคงออกมาดีอย่างต่อเนื่องนะตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้งได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตัวกองทุน SPDR เองนะคะจะสังเกตเห็นว่าในช่วงนี้ก็ถือว่ามีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่างเมื่อวานนี้เองก็ขายออกมา
ครับ
1.50 ตันนะคะแล้วก็ถือว่าในสัปดาห์นี้ก็มีการขายออกมาหลายวันทำการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ยังคงกดดันราคาทองคำในภาพรวมก็ถือว่า sentiment ก็ยังคงส่ง sentiment ทางลบต่อราคาทองคำอยู่ค่ะ
อืมครับแล้ว Gold Futures นะครับตอนนี้เราแนะนำยังไงครับ
ค่ะสำหรับ futures นะคะก็จะเห็นได้ว่าอย่างค่าเงินบาทเมื่อวานหลังจากที่กนง.คงดอกเบี้ยนะคะค่าเงินบาทมีการแข็งค่าไปนะแต่วันนี้ก็กลับมาอยู่ประมาณเดิมนะคะ33.74
ครับ
นะคะบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นอย่าง
ครับ
Gold Futures Series M นะคะเราให้แนวรับที่บริเวณ 18,940 บาทแล้วก็ 18,830 บาทนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 19,050 บาทแล้วก็ 19,180 บาทค่ะ
โอเคครับก็จับตาแนวรับแนวต้านพร้อมกับติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐด้วยนะครับ